เก่งคะก่อนหน้านี้เห็นเขาบอกว่าเราติดเชื้อเอชไอวีแล้วก็ย่อง
พิธีการมอบเกียรติบัตรนะครับ
ครับ
ไปเนาะ
แก่
เป็นเยาวชน
สถาบันรักษา
เยาวชนนะครับ
นะครับตอนนี้
ตัว
ที่มา
นะครับ
ยังไงคะ
ครับ
เออไม่จริงครับพี่ พี่มันมันเป็นผ้าหัวขาวแต่ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ
อ่าพาดหัวข่าวทำไมเขาถึงพาดอย่างนั้นคะ
เขาวันก่อนพี่เขามาสัมภาษณ์แล้วครับเราสัมสัมภาษณ์เกี่ยวกับว่าเราคุยกันสื่อสารกันนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องเลือดนี่แหละครับแต่ว่าไม่รู้มันออกไปทางนั้นได้ไงก็ไม่รู้ฮะ
อืม อืม
จะตกใจไหม
แล้วแต่แต่เราก็ยอมรับว่าเราเข้าไปรักษาจริง
ไม่ได้รักษาพี่
เพราะว่าเห็นเราก็ตอบว่าเราเป็นภูมิแพ้
อ๋อผมบอกเป็นภูมิแพ้คือผมบอกว่าเออผมมาบริจาคเลือดไม่ได้เพราะว่าเป็นภูมิแพ้หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นภูมิแพ้แล้วบริจาคเลือดไม่ได้นะแต่หมายถึงว่าแม่ไม่บริจาคแล้วเรากินมังสวิรัติด้วยแล้วแม่รู้สึกว่าอ่อนแอแบบเนี้ยผู้ใหญ่เขาก็ดูแบบเออ หลังๆก็แบบเป็นห่วงมากอะไรแบบเนี้ยก็เลยไม่ได้ทำอะไรพวกนี้เลยครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้ไปไม่ได้ไปที่นั่นด้วยเออ
อ่าเราได้อ่านหัวข่าวไหมคะ
มีแฟนคลับส่งเข้ามาครับแต่เราก็ขำๆไม่ได้ไม่ได้อ่านข้างในเท่าไหร่
ครับ
แต่ชื่อ
แต่แต่รู้แต่รู้ว่าข้างในมันไม่ได้อะไรเขาก็บอก
อ่าแต่พาดหัวข่าวในชื่อสถาบันว่าชัดเจนเลยอ่าคือยังไงเราได้พูดถึงวันนั้น
อืม ไม่ได้พูดถึง
ครับขอบพระคุณท่านพระครูศรีชยาภิวัฒน์นะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามนะครับ
วันนั้นที่เขามาสัมภาษณ์ก็ยังไม่ได้พูดถึงว่าไปโรงพยาบาลนี้หรืออะไรเลยฮะ ปกติผมเป็นคนมาจากต่างจังหวัด
ครับแล้ว
ผู้
ด้วยครับโรง
ก็
แทนท่านเจ้าคุณพระพรหมโมลีนะครับ
โรงพยาบาลก็รู้จักไม่กี่โรงพยาบาลไม่ได้เข้า เท่าไหร่ครับส่วนใหญ่เวลาไม่สบายก็ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลด้วยครับกินยาเอง
ครับ แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งครับก็ต้องอ
พอมันมีข่าวแบบนี้ออกมาเราซีเรียสไหมคะ
ขอกราบเรียนเชิญคุณกฤษ คุณพลินด้วยนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
ไม่ไม่ซีเรียสครับเฉยๆแต่เพื่อนเพื่อนก็จะแซวมากกว่าครับ
ครับจะให้มอบเป็นผู้
ก็ยังมึงเป็นเอดส์นะครับ
ถวาย
ถวายนะครับ
เครื่องสักการะและ
ไหม
อะไรฮะ
จตุปัจจัยไทยทานแด่องค์ประธานสงฆ์ในพิธีนะครับ
อ่าตอนแรกตอนแรกคิดว่าไม่มีแต่หลังๆเริ่มรู้รู้สึกว่ามีแล้วแหละเพราะว่า
ขอเรียนเชิญคุณกฤษคุณพลินนะครับผู้บริหารบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด
แฟนคลับมาถามไงแล้วเหมือนกับว่าเหมือนเราเปิดร้านขายของบางอย่างไปเนี้ยแล้วเรามีแอดมินดูแลแล้วเขาก็มาถามแอดมินเราแล้วก็บอกว่าให้บอกน้องเข้าไปว่าทำไมน้องไม่เปิดดูข้างในน้องก็บอกว่า
มหาชนนะครับ
อืม
หนูเห็นหน้าข่าวหนูก็เลยไม่กล้าซื้ออ้าวแล้วทำไมน้องไม่เปิดอ่านก็เลยเออผมผมว่าไม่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 ซีเรียสครับ
อย่างนี้มีผู้ใหญ่เรียกเข้าไปคุยไหมคะ
ไม่ครับ ไม่เห็นมีอะไร
ทางนู้นมีติดต่อเคลียร์มาไหมคะว่าแบบลงข่าวผิดพลาดขอโทษอะไรเงี้ย
เอ อ
ไม่ครับ
ไม่มี
เพราะว่าขึ้นหัวแรงเหมือนกัน
ครับ ครับ
เราต้องการไหมแบบว่าให้เขาชี้แจงเรื่องนี้
จบ
ไม่แล้วแต่เลยครับแล้วแต่นะ ผมไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเลย
ครับกราบขอบพระคุณ
ค่ะ มันจะมีแบบพอมันมีแบบนี้มาค่ะ
ท่านพระครูศรีชยาภิวัฒน์นะครับองค์ประธานในพิธีและ
มันมันเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของเรา
คุณกฤษคุณพลินผู้บริหารบริษัท
เออแล้วเราก็มารับรางวัลแบบนี้ด้วยมัน
อ๋อ
เซ็นทรัล
แบบว่า
รับรางวัลแบบนั้น
พัฒนาจำกัดมหาชนมากนะครับ
เออใช่
ครับ
สำหรับการจัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
ไม่ไม่หรอกครับผมว่า มันที่บอกพี่จริงๆหน้าหน้าข้างหน้าเป็นอีกอย่างนึงอ่ะแต่ข้างในมันก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะแล้วก็
วันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดประจำปีนี้
คือความจริงมันก็เป็นอีกแบบนึงอ่ะมันมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ
ก่อน
ก็ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่สิบถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
มันมันยิ่งมันยิ่งงาน พุทธศาสนาด้วยอ่ะมันก็แบบ
ณ
ใช่ไหมมันก็อยู่อยู่ที่คนอ่ะคนเราทำความดีอ่ะอ่าเจอ
ลานเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะครับจะมีการใส่บาตรดอกไม้ในวันที่สิบสองกรกฎาคมนี้ด้วยนะครับก็ขอเรียนเชิญ
การจะตอบคำถามเราจะระวังตัวมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะจะมีการ recheck ยังไงอะไรยังไงเพิ่มขึ้นไหม
ท่านพุทธศาสนิกชนมา
ต้องรู้จักฟังมากขึ้นครับผมเป็นคนที่คุยกับคนไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วครับ
ร่วมงานและร่วมทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนาในวันนี้ด้วยนะครับ
คือสื่อสารก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
ครับ
โอเคสรุปเรื่องนี้ก็ขำๆเนาะ
สำหรับ พิธี
ครับ
โอเค